เมื่อวานฉันถามอาจารย์ปณิธานว่าเรารู้ว่ามันมีจุดขัดแย้งอะไรมันถึงได้ขัดแย้งกัน ใครคือผู้จุดชนวนความขัดแย้ง หรือสาเหตุอะไร เป็นตัวจุดชนวนความขัดแย้ง นี่คือความขัดแย้ง ต่อจากความขัดแย้งนี่คือที่เราปะทะกันมาโดยตลอด จนเรา ตายไปยี่สิบสองเจ็บไปหลายร้อย เสียขาไปแปด สูญเสียทรัพยากรธรรมชาติของเราไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นี่คือความขัดแย้งพี่ถามคุณดรปณิธานว่าใครเป็นผู้จุดชนวนความขัดแย้ง
อืม
ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ประเทศไทยหรือสาเหตุอะไรที่เป็นตัวจุดชนวนความขัดแย้งเพราะประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นตัวขัดแย้งเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งกับเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่ปกครองโดยฮุนเซนคนเดียว
อืม
คนเดียวใครทำให้ฮุนเซนโกรธแล้วแค้นขนาดที่เรียกว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มีเท่าไหร่ยิงใส่เสียมันให้หมด และไม่มีไปซื้อมาอีก อาจารย์ปณิธานเล่าว่ามันซื้อจากตลาดมืด
อืม
มันซื้อมาจากเช็กโกสโลวาเกียมันซื้อมาจากโบลิเวียมันซื้อมาจากยุโรปตะวันออก ซื้อจากตลาดมืดมันมีเงินจากสแกมเมอร์มากมายมันเอาเงินดอลลาร์ที่มันมีเยอะแยะเนี่ยไปซื้อจากตลาดมืดแล้วส่งมาให้มันที่เขมรมันจะมี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงยิงแบบยิงยิงเป็นบ้ายิงเหมือนคนบ้าคนป่ามีปืนอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวคือต้องโรยตัวไปจับไอ้ฮุนเซนขึ้นมาจับมันขึ้นมาแล้วมัดมือมัดตีนแล้วไปวางไว้ที่กลางท้องสนามหลวง แล้วให้คนไทยทุกคนถือหินคนละก้อนแล้วปาใส่มันปาใส่มันเหมือนในสมัยโบราณ เข้าใจป่ะมันต้องเป็นอย่างนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันเลิกกันสักทีการประชุม GBC เลิกสักทีการประชุม เจ บี ซี เลิกการประชุม เอ บี ซี ดี อี เอฟ เลยนอกจากขนมปังนอกจากขนมปัง เอ บี ซี แกไม่ต้องประชุมอะไรอีกแล้ว เนี่ยมันยิงกันขนาดเนี้ย
อืม
ตั้งแต่เช้าเธอเห็นมันยิงอย่างเป็น
เมื่อวานมันยังพูดว่าจะหยุดยิงเลย
พ่อมึงเนี่ย
เออไอ้ห่า
<laughs> วันโอ้โหไอเวน